สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ ลงพื้นที่คัดเลือกกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงประจำปีงบประมาณ 2565 ในพื้นที่อำเภอห้วยราช เพื่อชี้แจงหลักเกณฑ์การเข้าร่วมโครงการให้แก่ครัวเรือนที่มีความประสงค์เข้าร่วมโครงการได้รับทราบรายละเอียดของการขับเคลื่อนกิจกรรม โดยการลงพื้นที่ดังกล่าวก็ได้มีการประเมินความพร้อมของพื้นที่และครัวเรือนต้นแบบให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงประจำปีงบประมาณ 2565 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอห้วยราช รายงาน